กำแพงวัด ในวัดมีกำแพงวัด กำแพงวัดจะไม่เหมือนกับกำแพงบ้านทั่วๆไป วัดมีศาลาวัด ในวันพระ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Riam Thai นะคะ Easy Thai ภาษาไทยง่ายจัง วันนี้นะคะ เรียมจะมาคุยกับทุกๆคน เรื่อง วัด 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 มีวัดอยู่เยอะมากๆค่ะ ในประเทศไทย มีวัดอยู่หลายวัดมากๆ ในวัดมีอะไร ในวัดมีกำแพงวัด ในวัดมีกำแพงวัด กำแพงวัดจะไม่เหมือนกับกำแพงบ้านทั่วๆไป วัดมีศาลาวัด ในวันพระหรือวันที่พระจันทร์เต็มดวง ก็คือวันพระ เราจะดูในปฏิทิน ปฏิทินจะบอกว่าวันพระวันที่เท่าไหร่ วันที่ 8 วันที่ 10 ที่มีรูปพระ เราจะมองเห็นรูปพระพุทธรูปในปฏิทิน เราจะรู้ อ๋อ วันพระ หรือวันที่พระจันทร์เต็มดวง คนที่นับถือศาสนาพุทธ ก็จะไปที่ศาลาวัด ในประเทศไทยมีคนนับถือศาสนาหลายๆศาสนา บางคนก็นับถือศาสนาคริสต์ บางคนก็นับถือศาสนาอิสลาม บางคนก็นับถือศาสนาซิกข์ บางคนก็นับถือศาสนาฮินดู เรียมนับถือศาสนาพุทธ แล้วนักเรียนล่ะคะ นักเรียนนับถือศาสนาอะไร นับถือศาสนาพุทธหรือเปล่า เรียมนับถือศาสนาพุทธ คนที่นับถือศาสนาพุทธจะไปวัดในวันพระ ก็จะไปที่ศาลาวัด และในวัดก็มีโบสถ์ ในโบสถ์จะมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ๆ หรืออาจจะมีพระพุทธรูปองค์เล็กๆ ในโบสถ์จะมีพระพุทธรูปหลายๆองค์ หรืออาจจะมีพระพุทธรูปหนึ่งองค์ หรืออาจจะมีพระพุทธรูป10องค์ ในวัดมีเมรุ หรือจะพูดอีกอย่างหนึ่งว่าเมน เมนในศาสนาพุทธมีใช้สำหรับเผาคนที่ตายไปแล้ว คนตายเราก็จะเอาไปเผาในเมน ในวัดมีพระ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าพระสงฆ์ มีพระหลายๆรูป วัดหนึ่งวัดอาจจะมีพระหนึ่งรูป อาจจะมีพระสงฆ์หลายๆรูป พระสงฆ์5รูป พระสงฆ์10รูป และพระสงฆ์ก็จำวัด เรียม นอน แต่พระสงฆ์เราจะไม่พูดว่านอนเหมือนกัน ไม่ สำหรับพระสงฆ์เราจะพูดว่าจำวัด จำวัด พระสงฆ์จำวัดในกุฏิ เรียมมีบ้าน พระสงฆ์ไม่มีบ้าน พระสงฆ์จำวัดอยู่ในกุฏิ ตอนเช้า พระอาทิตย์ขึ้นประมาณ6 โมงเช้า เรียมก็จะตื่นขึ้นมาทำอาหาร แล้วก็รอพระสงฆ์ พระสงฆ์ก็จะเดินออกมาจากวัด พระสงฆ์ก็จะอุ้ม อุ้มบาตร บาตรพระ พระสงฆ์จะอุ้มบาตรเดินออกมาจากวัด เรียมก็จะรอ เอาอาหารใส่บาตร เอาน้ำดื่มใส่บาตร พระสงฆ์ก็จะปิดฝาบาตร แล้วเรียมก็จะวางดอกไม้ บนฝาบาตร เรียมไหว้ แล้วพระสงฆ์ก็จะให้พร ให้พรคือพูดดีๆ ให้เรียม เรียมก็จะสาธุ ดีๆ เข้ามา เข้ามา สิ่งดีๆ เข้ามา ขอบคุณค่ะ แล้วพระสงฆ์ก็จะเดิน เดินไปบ้านหลังถัดไป บ้านหลังถัดไปก็จะรอใส่บาตรเหมือนกัน แต่ถ้าเป็นวันพระ วันพระที่ดูในปฏิทินมีรูปพระพุทธรูป และเป็นวันที่พระจันทร์เต็มดวง ตอน6 โมงเช้า คนไทยที่นับถือศาสนาพุทธ ก็จะไปที่วัด เรามีตะกร้า ตะกร้าใส่อาหาร ตะกร้าใส่ดอกไม้ ใส่น้ำ ถือตะกร้าไปที่วัด ไปที่วัดต้องแต่งตัวดีๆ ผู้หญิง เรียมเป็นผู้หญิงใส่กระโปรงยาว ผู้ชายใส่กางเกงขายาว ใส่เสื้อผ้าให้เห็นผิวหนังน้อยที่สุด ไม่แต่งตัวเซ็กซี่เข้าไปในวัด ไปในวัดเราจะเดินไปที่ศาลาวัด ถือตะกร้า และถอดรองเท้า ถอดรองเท้าเดิน เดินขึ้นบันได แล้วเราจะเจอโต๊ะหมู่บูชา โต๊ะหมู่บูชา จะมีพระพุทธรูปอยู่บนโต๊ะหมู่บูชา และมีแจกันดอกไม้ แจกันดอกไม้อยู่บนโต๊ะหมู่บูชา มีกระถางธูป เรียมวางตะกร้า เรียมหยิบธูป หยิบเทียน แล้วก็ไฟแช็ก มีไฟแช็ก จุดไฟ จุดธูป จุดเทียน แล้วก็ไหว้ สวดมนต์ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สวดมนต์ แล้วก็เอาเทียนปักบนเชิงเทียน เอาธูปปักในกระถางธูป แล้วเรียมก็กราบพระ กราบพระ3ครั้ง แล้วเรียมก็ยืนขึ้น หยิบตะกร้า แล้วเอาอาหารไปใส่จาน เอาอาหารใส่ถ้วย การนั่งในวัด ผู้ชายนั่งขัดสมาธิได้ แต่ผู้หญิง เรียมก็เป็นผู้หญิง นั่งขัดสมาธิไม่ดีนะคะ ต้องนั่งพับเพียบ มีคนที่นับถือศาสนาพุทธหลายๆคนไปวัดในวันพระ เราจะไปเจอกันที่ศาลาวัด และทุกๆคนก็จะทำเหมือนกันกับเรียม จุดธูป จุดเทียน สวดมนต์ กราบ เหมือนกัน เราถวายอาหาร แด่พระสงฆ์เสร็จแล้ว เราก็รับพร พระสงฆ์ก็จะพูดสิ่งดีๆ สิ่งดีๆให้เรา เราก็ก้มหัว ก้มหัว รับสิ่งดีๆเข้ามา สาธุ หรือว่าบางคนอาจจะมีชุดกรวดน้ำ ชุดกรวดน้ำ เราก็จะเอาน้ำเทน้ำ แล้วก็เราก็คิดดีๆให้กับคนที่ตายไปแล้ว คิดให้เขาดี หรือว่าคนที่ทำไม่ดีกับเรา คนที่ทำแย่ๆกับเรา เราก็กรวดน้ำ แล้วก็บอกไม่เป็นไร เราโอเคไม่เป็นไร ขอให้เขาชีวิตดีๆ แล้วก็ไป <laughs> เรากรวดน้ำเสร็จแล้วเราก็เอาน้ำไปเท ใส่ต้นไม้ ให้ต้นไม้โตสวยๆนะคะ ก็เสร็จค่ะ แต่เวลาที่เราจะกลับบ้าน เราก็จะกราบพระ กราบพระ3ครั้ง แล้วก็ถือตะกร้า เดินลงมา เดินลงบันไดมาใส่รองเท้า ดูหารองเท้า รองเท้าของเรา รองเท้าอยู่ไหน อ๋อ เจอแล้ว เจอแล้ว รองเท้าของเรียม เรียมก็ใส่รองเท้า และเดิน กลับบ้าน เพราะว่าประเทศไทยมีวัด วัด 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 เยอะมากๆ และคนไทยก็จะไปวัด ใกล้ๆบ้าน เดินไปวัดได้ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ แล้วเจอกับเรียมได้ใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณ และสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย